สำหรับเพื่อนที่สั่งเถาบรเพ็ดไว้กับอ้อนะคะแล้วมีความประสงค์ที่จะไม่ให้อ้อตัดเป็นท่อนอ้อก็จะม้วนส่งตามคลิปวิดีโอนี้นะคะเพื่อนๆม้วนแล้วก็จะชั่งกิโลนะคะอ่าเดี๋ยวอ้ำลองเอาขึ้นชั่งโลเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นตาชั่งนะคะ อ่าลองขึ้นชั่งโลลองชั่งโลให้เพื่อนๆดูว่า น้ำหนักประมาณไหนอะไรได้กี่โล อันนี้ก็เก้าโลแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ดูตาชั่งนะแปดโลเก้าโล เอาขึ้นสิบโลได้อีกเถาไหม เอาขึ้นไปอีกอีกม้วนหนึ่งให้ได้สิบโล
ได้ไหม
อันนี้คือน้ำหนักสิบกิโลนะอ้าวดูนะสิบกิโลได้ประมาณนี้นะคะเพื่อน ลงมาดูที่ตาชั่งซินี่ไงน้ำหนักสิบกิโล เจ้านี้สั่งยี่สิบโลอันนี้อ้ำเอาลงก่อนอ้ำอ้ำอ้ำไม่ต้อง ไม่ต้องชั่งเพิ่มละ แล้วอ้ำจะได้รู้ว่าอ้ำจะต้องม้วน อีกมากน้อยแค่ไหนอ้าวอันนี้ขึ้นต่อเลย ตะกร้าออก ตัวนี้น้ำหนักห้าโลนะคะน้ำหนักห้ากิโล
เออเหลืออีกห้าโลพอไหมเนี่ย
อ่าแกเอามาอีกห้าโลพอไม่พอจะไปไหนเหลือเฟือเอาเอาม้วนเถาใหญ่ๆให้ลูกค้าก่อน
เนาะ ก็นั่นแหละ เอาแต่เท้าใหญ่
เอาเถาใหญ่ๆนั้นให้ลูกค้าก่อนใครที่สนใจอยากจะได้เถาบรเพ็ด นะคะสดนะคะเพื่อนส่งแบบสดม้วนๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆก็ติดต่อมาได้ที่อ้อที่ศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก เก้า เก้า ห้า ห้า ไอ ดี ไลน์ A U N G S A R A ศูนย์ เก้า จะให้สับเป็นท่อนก็ได้นะคะจะจะให้ม้วนเป็นโค้งๆอย่างนี้ก็ได้ แบบตากแห้งอ้อก็มี ศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก เก้า เก้า ห้า ห้า ไอ ดี ไลน์ A U N G S A R A ศูนย์ เก้า อ่านว่าอังสราศูนย์เก้ากับบรเพ็ดสดบรเพ็ดตากแห้งต้นกล้าบรเพ็ดพร้อมปลูกขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามสวัสดีค่ะ